<laughs> Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. <laughs> Watch this.
รีวิว เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพตอนที่ 3 ดูจบค่อยมาคุยกันนะจ๊ะ ด้วยว่าอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องบางช่วงบางตอนนะคะ มาแล้วตอนที่ 3 ก็เรียกได้ว่ามือแทบไหม้กันเลยทีเดียว หลังจากตายแล้วเกิดใหม่กลายเป็นเด็กลามก รูเดียสหรือว่ารูดี้นั้น ก็ได้หลุดพ้นจากโรคฮิคิโคโมริด้วยความช่วยเหลือของอาจารย์โลลิร็อกซี่ทำให้สามารถออกจากบ้านเองได้แล้วจ้า เรื่องราวในตอนที่ 3 นี้นะคะ คือการพบพานเพื่อนใหม่ ซึ่งนั่นก็คือซิลส์ลูกครึ่งเอลฟ์ ด้านเนื้อเรื่องนั้นก็ยังคงแฝงด้วยมุกแบบทะเลนทะเลนซึ่งต้องมาให้ได้ทุกตอนสินะ และไอความทะเลนปนลามกของลูกนี่ก็ได้พ่อมาแบบเต็มๆเลยจ้า เรียกได้ว่าเชื้อไม่ทิ้งแถว แต่ก็สร้างความลื่นไหลของเนื้อเรื่องให้ชวนติดตาม เช่นการนำกกน.ของอาจารย์ร็อกซี่มาเป็นเครื่องบูชา แม่ช่างหาทำ หรือจะเป็นตอนที่เข้าใจผิดคิดว่าซิลนั้นเป็นผู้ชายแล้วไปจับเขาแก้ผ้า จนได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นแบบของจริงมาก่อนในชีวิตนี้ แล้วก็ชาติก่อนหน้านี้ด้วยนะ แบบเต็มเต็มตา งานนี้ไปไม่เป็นอึ้งกันเลยทีเดียว ส่วนด้านความสัมพันธ์ในครอบครัว ก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความอบอุ่นหรือว่าตอนขัดแย้ง อย่างเช่นตอนที่รูดี้นั้นกล้าที่จะอธิบายเหตุผลกับเปาโลผู้เป็นพ่อ จนทำให้เปาโลผู้เป็นพ่อนั้นยอมขอโทษที่ด่วนตัดสินลูกของตัวเอง ทั้งๆที่ยังไม่ทันถามเรื่องราวให้แน่ชัดเลย จุดนี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักว่าผู้ใหญ่นั้นก็ไม่ได้ถูกเสมอไปนะ ความเป็นพ่อที่ฟังเหตุและผล หรือตอนที่แม่ของเด็กเกเร พยายามเข้าหาเปาโลโดยใช้เรื่องของลูกมาอ้าง ในตอนนี้นั้นเราจะได้เห็นความคิดความอ่านของตัวละครที่ชื่อเปาโล เป็นตัวละครที่เปิดกว้างแล้วก็มีพัฒนาการเริ่มจากเป็นพ่อแบบดุๆลงไม้ลงมือจนกระทั่งยอมรับฟังเหตุผล และกล้ายอมรับผิด แม้ว่าตนเองนั้นจะมีอำนาจที่เหนือกว่าลูกก็ตาม และเขาก็ยังสอนลูกได้ ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นเรื่องการใช้ชีวิต เป็นแบบอย่างการเปิดอกคุยกันภายในครอบครัว สอนเรื่องการให้เกียรติสตรีเพศ ถ้าเขาไม่ยินยอมก็ไม่ควรจะไปขืนใจ การอ่อนโยน หรือการช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่า สอนแม้กระทั่งการง้อสาว ช่างเป็นคุณพ่อตัวอย่างที่แท้ทรู เส้นเรื่องความสัมพันธ์กับซิลฟ์ เริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนที่รุ่นราวคราวเดียวกัน ก็มีทั้งโมเมนต์ช่วยเหลือกัน เล่นสนุกด้วยกัน แล้วก็ยอมรับและอภัยให้กันและกัน ถึงรูดี้จะคิดการไกลแบบผู้ชายหวังถึงอนาคต แต่เขาก็ยอมรับและทำตัวเป็นเพื่อนตามที่ซิลฟ์ต้องการ สรุปตอนนี้นะคะก็จะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครในด้านอารมณ์และก็เหตุผล รวมไปถึงความสัมพันธ์ของพ่อลูกได้อย่างชัดเจนมากๆเลยทีเดียว ทำให้ชวนติดตาม แล้วก็อยากทราบว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรต่อไปหน้า แบบว่าเฮ้ยจบแล้วเหรอ อยากให้แบบมาทีเดียวหลายๆตอนเลยได้ไหม แนะนำให้ดูแบบฉบับเต็มๆวนไปนะจ๊ะ แล้วท่านจะได้อรรถรสและแง่คิดดีๆ ที่มาพร้อมกับความสนุกปนทะเลน
Oh yeah.
และถ้าดูจบแล้วอยากจะเม้าท์มอย แต่ ไม่มีที่ระบาย
Are we talking about losing control?
ก็แวะมาคุยกันได้นะคะ เพราะว่าเราเหมือนกัน
I'ma show you how we lose control, baby.
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบา ย
Watch this. Look, look, Marty Mark. Yeah. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. <laughs> Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody's daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sitting comfortably. And of course it says my name if you wondering. To let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.